สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่องผู้สาวสารคามคือเก่านะคะ ช่วงนี้บักลำไยคือเยอะมากๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านึกเมนูใดบ่ออกก็นึกเมนูนี้ล่ะค่ะของหวานสาคูมะพร้าวอ่อนใส่ลำไยนะคะบักลำไยคือกินบ่ทันแล้วค่ะคือเยอะมากๆคือหลายแฮงนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีประมาณนี้มีมะพร้าวอ่อนเป็นสาคูขาวนะคะสาเราจะใช้สาคูขาวตามด้วยลำไยของเฮานี่ค่ะนี่นะคะลำไยที่เราแกะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะนำสาคูเราไปต้มเลยนะคะนำสาคูไปต้มจนกว่ามันจะสุกใสๆนะคะ นี่นะคะเป็นตาตุกปองตุกปอง น้อยๆแบบนี้เลยค่ะ ใสๆแบบนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะหลังจากนั้นพ่อแม่พี่น้องจ๋าเราก็จะมาทำตัวน้ำกะทิของเราเลยนะคะเราก็จะใช้น้ำเปล่าเทลงไปเลยค่ะประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ ความหวานนี่สามารถปรับเปลี่ยนเอาได้ตามความชอบเลยได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเราจะใช้น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวลงไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ผู้ใดมักหวานหลายก็ใส่หลายเลยค่ะผู้ใดมักหวานน้อยใส่น้อยนะคะ แล้วแต่ปรับเปลี่ยนตามความชอบเลยค่ะ สิ่งที่ขาดบ่ได้บ่ว่าจะเฮ็ดของหวานหรือว่าของคาวนะคะเราต้องเติมเกลือด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าต้องเติมเกลือเพื่อความนัว เพื่อความนัวเพิ่มลงไปอรรถรสไปอีกไปตัดหวานนะคะเราจะใส่เกลือประมาณปลายช้อนนิดๆนะคะ ตามด้วยใบเตยที่เราผูกไว้แล้วนะคะเอาลงไปมันก็มืออยู่ดีไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นี่นะคะมาบ่แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะเพื่อ กลิ่นหอมของเรานะคะ จากใบเตยจักหน่อยค่ะพ่อพี่น้องค่ะตามด้วยกะทิค่ะใส่ไปหนึ่งกล่องเลยค่ะใส่ไปหนึ่งกล่องเลยนะคะ ว่าสิพากย์ไทยมันก็เว้าไปบ่ได้ดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ตกราวอยู่ดีนะคะ เว้าไปบ่จบคลิปคือเก่าค่ะเพราะว่ามาเว้าอีสานคือเก่าค่ะ เว้าไทยบ่ถ่องนะคะเว้าไทยบ่ถ่อง น้ำกะทิตอนนี้เราหอมมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าบวกด้วยใส่แบบว่าใบเตยลงไปด้วยหอมมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้บักลำไยคือแบบดกเยอะมากๆค่ะพี่น้องค่ะ แบบว่ากินบ่ทันเลยนะคะบ่รู้ว่าจะไปเฮ็ดเมนูใดลองไปเฮ็ดเมนูนี้เบิ่งนะคะตามด้วยเราก็จะใส่ลำไยเราลงไปเลยนะคะลำไยที่เราแกะไว้แล้วแกะควนเม็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่ใส่ลำไยลงไปรู้สึกว่าหอมบักคักหอมมากๆเลย หอมลำไยด้วยเราจะได้ความหวานจากตัวเนื้อลำไยด้วยนะคะทุกคนจ๋าแบบว่าหอมมากๆเลย ความหวานก็จะเพิ่มไปอีกนะคะ เพราะว่าตัวลำไยนี่หวานอยู่แล้วนะคะ ไปใส่กับน้ำกะทิที่ว่าใส่แบบว่าน้ำตาลมะพร้าวพร้อมกับใบเตยนี่ คือหอมมากๆนะคะ ผู้ใดชอบนะคะ สามารถไปทำไปทำทานได้นะคะ ทุกคนจ๋าแบบว่าอร่อยมากเลยค่ะ ยิ่งหน้านี้นะคะลำไยคือแบบว่าหาง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันดกมากนะคะ ตามด้วยตัวนี้ของเราเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า คือแบบว่าตตอนนี้คือหอมมากๆเลย ตามด้วยมะพร้าวอ่อนของเรานี่นี่นะคะ มะพร้าวอ่อนเราจะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าทำง่ายมากเลยถ้าอุ๊ยทำง่ายปะนะนี่ล่ะเว้าไทยบ่ถ่องทำง่ายมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เมนูสาคูมะพร้าวอ่อนใส่ลำไยนะคะพ่อพี่น้องค่ะ คือแบบว่าอร่อยคือหอม ณ ตอนนี้คือหอหอมน้ำกะทิมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถชิมตามรสชาติ ถ้าได้รสชาติที่ตามต้องการก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะลำไยมะพร้าวโอ๊ยอิหยังเกาะเขาเอิ้นแหมนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยนะคะ สาคูมะพร้าวอ่อนใส่ลำไยนะคะ เรียบร้อยค่ะบัดนี้ที่ค่ะเราเราจะมาชิมกันเลยนะคะ ตักสาคูลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สาคูแบบว่าอร่อยคือหอมมากนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เราจะใช้ใส่น้ำกะทิลงไปมะพร้าวอ่อนพร้อมกับลำไยของเรานะคะ หอมมากๆค่ะ ทุกคนจ๋าผู้ใดอยากกินอยากทานนะคะ สามารถไปลองทำตามกันได้นะคะ อร่อยมากๆค่ะสำหรับผู้ใดที่อยากได้ถ้วยหรือว่าอยากได้อะไรที่ว่าในคลิปนะคะ เดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้นะคะ ทุกคนจ๋าอยากจะบอกว่ามันอร่อยมากๆค่ะ ทุกคนค่ะถ้วยแบบนี้จะเป็นถ้วยสแตนเลสเด้อค่ะ ทุกคนค่ะผู้ใดอยากได้พิกัดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ไปทำทานกันด้วยนะคะ